โอเคนะผมเราก็สวัสดีครับอยู่กับผมเล็กคือนะผมมาแล้วมาก็ต่อจาก EP ที่แล้วนะผมก็คือ ไปเถอะไป <laughs> อะไรวะเนี่ยจะอธิบายดีๆทำไมถอดใจภาษาสไลหนุ่มเอ้ยนี่นะผมก็ไปเลย นะครับ เรามาต่อไอ้ part ที่แล้วนะผมก็คือ นะผมมาที่ stage ที่ 23 นะครับ ตอนนี้นะ การที่เราจะปลดล็อก Omnitrix ตอนโตได้เนี่ย เราจะต้องไปที่ stage 100 นะผมเพื่อปลดล็อกนะครับ เราก็รอสิ่งนั้นอยู่พอดีเลย ไม่ใช่รอสิเรากำลังทำจะสิ่งนั้นอยู่นะครับผมแต่ว่าเมื่อวานเล่นไปเกือบ 20 นาทีนะผมเพิ่งมาถึง stage ที่ 23 ก็คิดดูอะไรกันนะผมต้องเล่นอีกกี่ล้านชั่วโมง <laughs> ไม่ถึงหรอกบ้าหรือเปล่านะครับ และด่านนี้ก็ต้องใช้ Diamond Head นะครับผมในการสร้างพื้นที่ เฮ้ย มันตลกไหมเนี่ยฮะ อีกแค่นิดเดียวมันจะได้ไปแล้ว กลายเป็น ในนี่ไปละ โอเคเราก็เดินอย่างนี้เลยก็ได้นี่หว่า อันนี้ต้องใช้ละ โหโคตรเซ็งเลยอ่ะโหเอ้ย โคตรหัวร้อนนะครับผมเจออย่างนี้นะอย่าหาทำเลย หมายถึงเกมเหรอหมายถึงกูไม่ใช่ <laughs> นะครับเควินนี่ต้องเสีย game pass นะฮะโอ้โหเสียตังค์อีกแล้วไปแล้วก็กดไปกระทืบพื้นให้กลายเป็นเพชรนะผมแล้วเราก็จะเดินบนเพชรนะผม ที่กลายเป็นพื้นอะไรวะนะผมกระทืบพื้นให้กลายเป็นเพชรนะผมแล้วเรากำลังเดินบนเพชรนะที่กลายเป็นพื้น What the fuck นะผมไปเราก็ไปต่อกันเลยดีกว่า นะครับ EP ที่แล้วนี่โอ้โหเราน่าจะ ไปถึงจุดไอ้นี้ก่อนเนาะ จุด checkpoint เนาะ ไม่งั้นเนี่ยต้องมาเริ่มเดินใหม่เนี่ยโอ้โหเซ็งกระบวยมากเลย โอเคนะฮะไปแล้วก็รอ skill โอ้โห map ไอ้ stage นี้โคตรนานอะจริงไป เราทำไว้เผื่อโอ้โหมันเอ้ยทันไหมเนี่ยมันไม่น่าถึงนะครับอันตรายเกินเสียวโอ้โห ทางมาโคตรไกล โอ้โหเพื่อน ทำไมทำอย่างนั้นนะ โอเคนะฮะเราก็จะ โห skill cooldown ไม่น่านานเลยเพื่อนจริงๆ skill อะไรเนี่ย skill อะไรอย่างเงี้ยไม่ควรนานนะจริงๆไปแล้วก็ต่อกันเลย โอ้ยโคตรไกลอ่ะ โอ้ยห้ามตายเด็ดขาดเลยตกนี่มีกรีดนะผม กรีดแน่ มามีคนนะครับผมมา ปั๊มไป แล้วก็ทืบไปเลยนะครับรีบเดินรีบเดินไอ้หนุ่มเอ๋ย ไอ้หนุ่มหัวเพชร เราจะได้ใกล้ถึงฝั่งฝันแล้วไอ้หนุ่ม เฮ้ย checkpoint อยู่ไหนเนี่ย ไม่ไหวแล้วรอจน ไข่เพชรเปียกหมดแล้วมันเปียกได้ยังไงวะนะนะครับผม ไข่เพชรข้าเปียกหมดแล้วเฮ้ยอันนี้โดดข้ามได้ใช่ไหมเฮ้ยโอ้โหรู้ว่าเสี่ยงเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์อีกอะ <laughs> เสี่ยงนะนี่เสี่ยงจริง Trade Play Omi Defender เฮ้ย Try play Omni Defender อุ้ย Try play เหรอ ลองเล่น Omni Defender เฮ้ย เอ๊ะคุณละแปลกๆแล้วนะผมแปลกๆแล้วอันนี้ต้องใช้ Heat Blast นะผมลืมดูเลยว่าต้องใช้ตัวอะไร ไปแล้วก็ไป Heat Blast กันเลยนะครับ ไปใช้ Heat Blast เลย เริ่ม Heat Blast นี่โดนไฟไม่เป็นไรนะผมนี่ทำมาเพื่อแบบว่าเพื่อการนี้แหละนะครับ ไปเลยเดินยาวๆเดินยาวๆนะครับกระดูกอย่างสมจริงอะครับอย่างเฟี้ยวอะอย่างเฟี้ยวอะ เราก็เดินกันไปเดินกันไปเดินกันไป เดินกันไป เดินกันไป เอ้ยมาถึงนี่แล้วนะครับผมมีอะไรแน่ๆนอกจากต้นกระบองเพชรมีอะไรให้ทำอีกไหม ทำไมเราต้องเดินบนเราต้องว่ายน้ำอ่ะ อ๋อโอเคแต่ดีนะข้างบนเป็นน้ำโอเคเราเข้าใจแล้วนะครับตอนแรกก็นึกว่ามีน้ำแค่ตรงนี้แล้วอีกทางหนึ่งเป็นเอ้า ทำเพื่ออะไรอ่ะ จะเดินถึงอยู่แล้วโอ้โห โคตรเกลียดเลยเวลาแปลงร่างไงเด้งกลับมาที่เดิมเนี่ย ไข่ นะครับผม ไปเราก็จะเป็นลิฟต์จอนะผมแล้วก็ว่ายน้ำอย่างรวดเร็วปุ้งโอ้ยว่ายน้ำเร็วจริงตัวนี้ นี่แล้วก็โดดด้วยนะครับผม งานลิฟต์จอลงดำๆนี่ตายนะโหใครเขาแบ่งน้ำเป็นติ๊กซี่มาเนี่ย นี่นะผมปุ๊บปุ๊บโอ้ยไปแล้วไปแล้วว้าน้ำแหม น้ำน้ำน้ำบึ้มมาแล้วโอ้ยเฮ้ย เฮ้ยว่ายบกนะครับผมว่ายบก <laughs> เฮ้ยว่ายบกนะฮะอย่างเจ๋งโอเคมาเรากลายเป็นโค้ดฟรีกนะผมเพื่อทะลุกันเลยดีกว่า ดำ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 ทะลุไปแล้วเฮ้ยนี่กำแพงสำหรับ Ghost Freak เลยนะฮะ Ghost Freak เท่านั้นนะครับที่ทะลุผ่านมาได้ ปุ๊บเฮ้ย เฮ้ยขึ้นไปกระโดดขึ้นไปปุ๊บปุ๊บอ่าฮะ ปุ๊บ โอเคมีปลากัวแบบปลากัวนะผมโอ๊ยเอ้า เจริญพรเถอะ ไปทำไมโอ้โห นำโมโห ไปต่อเลยนะผมเอาใหม่ เมื่อกี้ step ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ โอเคมาปุ๊บปุ๊บนี่มาละ step มาละนะ ปลากัวระดับแค่นี้นะผมพลาดครั้งเดียวเท่านั้น ผมพลาดครั้งเดียวพอนะ รู้เรื่องนะ เอ้ยแต่จริงๆมันกระโดดขึ้นได้เลยปะเนี่ย เอาไม่ได้นี่โอ้โหมันทำมาหลอกนี่หว่า โอเคนะผมตรงนี้ต้องโดดดีๆนะไม่งั้นเริ่มโหเริ่มไกลอยู่นะ ไปเราก็โดดไปเลยนะโดดไปเลย โอเคขึ้นไปข้างบนนะ ปึ๊บไป ปึ๊บปึ๊บโดดมาแล้วนะผมโดดมาแล้วโดดมาแล้วโดดมาแล้วปุ๊บปุ๊บโดดไปแล้วปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ยังไงเลยเนี่ย เราต้องไปทางไหนทางนู้นเหรอใช่เหรอ ปึ๊บ เอ้า ปึ๊บอันนี้เข้าได้ไหมไม่ได้นะผมเราต้องไปทางนี้ เฮ้ยเฮ้ยปุ๊บปุ๊บปลาโอเคลงไปข้างล่าง โอเคลงไปตรงนี้ปุ๊บมาแล้วนะฮะ อันนี้ต้องแปลงร่างเป็น Grey Matter แล้วไป Grey Matter ลูกพ่อ ตัวเล็กตัวน้อยตัวเล็กตัวน้อยน่ารักไปแล้วผมลอดรูไปเลย อู้ โอ้โหเขาวงกต อยากจะแบบมีตัวแบบกระโดดไกลๆมากเลยกระโดดข้ามไปอย่างไวๆอ่ะเอ้ยอันนี้เอ้ยเอ้ยนี่ไงไวไหมล่ะ ไวเลยอย่างเงี้ยไวเลย โอ้ทางมันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ้าว จริงไม่น่าพลาดเลยนะจริงๆ ปึ๊บอุ้ยโอ้โหเกือบไปแล้วอุ้ยอุ้ย ดีๆเหอะนะเลิกกระโดดข้ามมุมได้แล้ว <laughs> บอกตัวเองแต่ก็ยังกระโดดข้ามอะไรเนี่ย มันติดนะผมติดแบบ ติดมาจากเล่นปลากลัวผมไม่ชอบแบบอยากจะลัดไงลัดข้ามมุมไงเรียบร้อยเลยนะผมดักคนลัดอย่างผมนี่เรียบร้อย เฮ้ยมันน่าจะถึงมากเลยแต่ไม่เอาดีกว่าไม่เสี่ยงนะครับไม่อยากเริ่มใหม่ละ เราเอาดีๆดีกว่านะครับเดินดีๆก็ดีเดินได้นะฮะไม่ต้องเก่งมากหรอก <laughs> ไม่ต้องเก่งมากก็ได้นะเกมเนี้ย เฮ้ยปุ๊บไปเราก็ไปเฮ้ย มันถึงแล้วเนี่ยนี่ไง <laughs> เจอมันไงล่ะทางลัดของข้า <laughs> สรุปคนวางแผนวางไว้หมดแล้วไปแล้วผมเอ็กซเรย์วิ่งวิ่งด้วยความเร็วสูง ปุ๊บชุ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 บทำไมต้องใช้เอ็กซเรย์วิ่งวะนะ ขึ้นในเนี่ยนะต้องใช้เอ็กซเรย์วิ่งไม่รู้เหมือนกันนะครับผมมั่วอ๋อนี่ไงมันต้องมาทางนี้ โอเคแล้วเราดูลาดราวนะผมเราก็โดดลงไปแล้วปุ่มมาแล้วปุ่ม ปุ่มโดดไปแล้วโดดไปแล้วนะผมยังรวดเร็วปุ๊บเฮ้ยกระโดดขึ้น เฮ้ยมันไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ กระโดดขึ้นดิเฮ้ยเอ้ยเอ้าลาวามันขึ้นมาเหรอเนี่ยเอ้า อ๋อคือถ้าวิ่งมาแล้วลาวามันจะมา โอเคเอาใหม่นะครับผมต้องเร็วต้องเร็ว โหมันต้องเร็วด้วยก็นึกว่าแบบอย่างนี้นี่เฉยๆนะครับผมเนี่ยขึ้นไปแล้วต้องโอ้โหลาวามันขึ้นตามมาด้วย อย่างเกียนนะครับผมอย่างเกียนอะ ไปเราวิ่งไปแล้ว มาแล้วเรามาแล้วขึ้นมาแล้ว ขึ้นไปกระโดดขึ้นไป เฮ้ยชิบหายแล้ว ชิบตายซะ เฮ้ย มันไม่ใช่แล้วมันไม่ใช่เรื่องง่ายละเอาเรามาต่อกันเลยนะครับผมไป ลุยลุยวิ่งกระโดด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  ไปลาวามาแล้วลาวามาแล้ว โดดขึ้นนี่โดดโดดเอ้าไม่ถึง ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วกระโดดขึ้นไปสิ ไป เริ่มร้อนแล้วครับเริ่มร้อนอุ่นๆแล้ว นะครับเอาใหม่เอาใหม่ โอ้โหเฮ้ ไปเลยนะผมเอาใหม่เอาเร็วๆเร็วๆเร็วๆเลยเร็วๆเลยเร็วๆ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 เร็ว ไปเลยนะผมไปเลยเร็วเร็วเร็ว เอาเอ้ยมันต้องไปทางนี้ มือไปหมดแล้ว ไม่ อึ๊บชึบโดดขึ้นไปโดดขึ้นไปอึ๊บ ฮึบเอ้ย ฮึบ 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 ฮึบเอ้ย โอ้โหแล้วต้องโดดไปทางนี้อีก โดดขึ้นไปสิหนุ่ม ไอ้หนุ่มเอ้ย ไปแล้วนะโอ้โหโอเคนะผมมี cannonball กับเราต้องไปบน four arm เอา four arm โอ้โหแล้ว four arm เดินอย่างอืดอะ เฮ้ยเดินเร็วหน่อยเพื่อนงี้ ไปโดดขึ้นโดดขึ้นโดดโดดโดดถึงอยู่แล้วมันต้องถึงอยู่แล้วเพื่อน โอ้ยเลเซอร์งั่งงั่งโอ้ยโอ้โหไม่งั่งนะเนี่ย ไป นะผม เราก็เดินลงไปเลย เอาละเอาละตอนนี้นะฮะเราต้อง สอดโอ้ยเลเซอร์ผ่านหน้าไปเลย โอเคนะผมโอเคนะผม อุ้ยโอ้ยนี่ไงเรียบร้อยเลยไหมล่ะ เฮ้ยอันนี้มันต้องโอ้โหมันต้องผ่านไปเลยครับผมอันเนี้ย ไม่ได้ละไม่ได้ละ เอาคลิกออกก่อนสิ เฮ้ยเริ่มยากกันเนี่ย stage 100ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยผม stage 29โอ้โหอย่างยาก ไปเลยนะผมขึ้นไปเลย ขึ้นไปเลยรัวๆรัวๆรัวๆเดินผ่านไปแล้วไม่ต้องสนใจมันผ่านไปแล้ว นี่นะผมผ่านไปแล้วโอเคมาเราลงไปเลยปุ่มอุ้ยเกือบแล้วเฉียดตัวไปนิดเดียวมาเดิน four arm เดินเดินเร็ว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 โอเคผ่านไปหนึ่ง โอเคตอนมันตัดกันแหละโอเคได้แล้วอันนี้ต้องรีบไปเลยปุ๊บอุ้ยโอ้ย โอ้โหต้องเร็วกว่านี้อ่ะ อะไรวะเนี่ยโอ้ มาแล้วความหัวร้อนนี่ อุ่นๆร้อนๆแล้วโอ้โหไปเลยนะผมไปเลย มาแล้วมาแล้ว มาแล้วไป เฮ้ยโลดโลดอุ้ยหลบหลบทันอยู่ทันอยู่ โอเคเดินไปเดินไปเดินไป ผ่านหน้าไปแล้วหนึ่ง โอเคผ่านไปสองเรารอผ่านรอบสามดีกว่า โอเคผ่านไปแล้วอุ้ยโดดขึ้นไปเลยหลบได้แล้วอุ้ย เสียวเสียวขี้เลยนะครับผมอุ้ยผ่านแล้วมีเส้นตัด เรารอไหม โอ้เรารอนะผมโอเคมาแล้วเราก็ผ่านไปแล้วโอเค กำลังกลับมากำลังมาอุ้ยกลับมาแล้วกลับมาแล้วรออีกเส้นหนึ่งไป เฮ้ยชิบหายแล้ว โอเคเส้นหนึ่งไปแล้วไปกระโดดขึ้นโอ้ย เสียวจัดเสียวจัด เสียวไส้เลยอะครับพี่โอ้โหแล้วมันโอ้ย เฮ้ยอยากเริ่มใหม่เว้ย ไปผ่านไปเลยโอเคผ่านไปแล้วนะผม โดดลงไป ตั้ม โอเคแล้วตรงนี้จะเปลี่ยนเป็นไวมัดได้แล้วนะฮะ เดี๋ยว โอเคอ๋อตรงนี้มันเป็นเงาโหนึกว่าเป็นน้ำนะครับตกใจหมด โอเคเราเปลี่ยนเป็นไวมัดดีกว่านะผม ผ่านมาแล้วนะครับนี่น่าจะเป็น checkpoint ใช่ไหมใช่30แล้ว เฮ้ยโหมีอะไรอย่างนี้อีกแล้ว ฮึบกระโดดมาโอเคนะผมโดดมาแล้วนะครับไปเราก็ไปต่อกันเลยโอ้ยมันเป็นกระโดดข้ามไปข้ามมาอย่างนี้นะใช่ ไปเลยต่อเลยนะผมต่อเลยโอ้โหมันเป็นปีนข้ามไปข้ามมา โดดมาแล้วนี่นะผมกระโดดข้ามไปข้ามมา ไปแล้วก็ต่อกันเลยนะครับอย่ารีรออย่ารอรีอย่ารีรอไปปึ้มมาแล้วโอ้โหมันโอ้โหเยอะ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 จริงเยอะจริง มาแล้วนะผมปีนขึ้นมาแล้วปีนสุดแล้วปุ๊บมาโอเคเราก็ต้องแปลงร่างเป็น Ghost Freak นะผมไปต่อกันเลย โอ้ยแก๊กอยู่ด่าน100เลยเนี่ย ไปนะผม มีซ้ายขวา วิธีเดียวที่สามารถทำได้คือแฮกระบบ เฮ้ยแฮกไม่ได้แฮกไม่ได้เฮ้ยแฮกไม่ได้ ผมจะดูข้างในอ่ะมุมกล้องอ่ะช่างมันเถอะไปเอาเรียบร้อยเลยขี้แตกเอามันมีรูตรงกลางนี้ โอ้โหแล้วมันมีรูข้างในอีก เริ่มแล้วเริ่มพึ่งดวงแล้วอันนี้ โอเคนะครับเราเห็นเราลองไปซ้ายดูนะ เราลองไปซ้ายดูนะจ๊ะจะเป็นยังไง ดำเลยไงตายอันนี้ตายสนิท จริงๆไปก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นอย่างนั้นนะเนาะ นะผมเราก็ลองสัก2ทางไปเลยโค้ดฟิกโอ้ย โอเคมา ไปต่อกันเลยนะฮะ เราไปที่ทางขวาแล้วเราก็ต้องลงตรงกลางให้มันแม่นๆโอเคมาแล้ว ต้องเลือกแล้วเลือกขวา เจริญพรไอ้เปรต โอเคใหม่ มา เราต้องผ่านไปให้ได้ เราต้องเลือกขวาแล้วก็ซ้ายแล้วก็ขวาแล้วก็ซ้ายใช่ไหม มันน่าจะมีแค่เนี่ยแหละเอ้ยชิบหายชิบหายต้องเลือกตรงกลางก่อนนี่มาตรงนี้นะผมไป ปุ๊บผ่านแล้วโอ้โหอะไรเนี่ย อุ้ยได้อุ้ยมีสี่ ชิปหายขออันนี้แหละ วะเอ้า เฮ้ยอ้าวแปลว่าไม่ใช่ละ โอ้ย สมองความทรงจำยิ่งสั้นๆอยู่นะผมมันยาวตรงไอ้นั่นหมดแล้วไง <laughs> อะไรครับเนี่ย โอ้โหเล่นความจำด้วย นี่ยิ่งไม่ค่อยมีอยู่ เฮ้ยถูกแล้วถูกแล้วอันนี้ เราต้องไปทางนี้นะครับผมพอมันเป็นสี่เนี่ยมาผมคิดว่าไม่ทางนี้ก็ทางข้างบนอะ ตาย เพราะเมื่อกี้ผมเห็นแล้วไอ้ ทางซ้ายสองอันนั้นไม่ใช่เลย นับไปเหลือทางเดียวละ ไปเร็ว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  โหมา stage 30เริ่มยากเริ่มนานขึ้นเรื่อยแล้วนะครับ โอเคไปซ้ายซ้าย ซ้าย แล้วก็ไปข้างบน ต้องไปนี่ต้องไปทางนี้นะครับผมมา ปุ๊บโอเคเอ้ยมาแล้วนี่ไงโอ้โหนี่ต้องแปลงร่างเป็น Game Master ไป Game Master ลง ไปแล้วนะครับ ไปแล้วโอ้โหอะไรครับเนี่ย โอ้โห มันเป็นสีเป็นอะไรเลยเนี่ยอะไรเนี่ยกดสีเขียวเหรอ กด E พู เฮ้ยชิบหายแล้วอะไรเนี่ย โอ้โหแตกเลยขี้แตก โอเคนะกันนะผมว่าไว้ EP ต่อไปนะผมว่าสำหรับ EP นี้ก็มีเท่านี้ละกันนะครับใครอยากดูต่อใครชอบใช้เราใช้ไลค์สดแกโชว์แชร์ละมาคายร้อย เป็นภาษาเทพไปเลยแก นะผมชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะผมไม่ใช่โอเคไว้เจอกันใหม่นะผมในคลิปใน EP ต่อไปสำหรับเกมนี้แบบนี้นะผมคลิปนี้มีเท่านี้จากไปละ